สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะพามาดูรังต่อที่เราทำการย้ายมานะครับ รังที่ติดกับหลังคากระเบื้องนะครับ ตอนเอามาก็เละเทะอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ก็โชคดีที่รังไม่แตกมากนะครับ แม่มาแล้วครับ รังนี้ก็ค่อนข้างที่จะเอายากนิดหน่อยนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็อาจจะเจอน้ำพริกนะครับ แต่เราก็พยายามเอามาจนได้นะครับ ตอนนี้ก็ตัวแม่ช่วยกันสร้างหรือว่าซ่อมแซมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ อยู่ใกล้มากไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าต่อรังแตกนะครับ เขาจะหวาดระแวงนะครับ เวลาเขาเจออะไรที่มันเป็นสีๆนะครับ เขามักจะวิ่งใส่นะครับ อย่างเส้นเสื้อดำนะครับ เขาจะไม่ถูกกับของดำนะครับเพื่อนๆ เจอถุงดำนี้วิ่งใส่เลยนะครับ โอเคครับ สรุปก็คือผ่านนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรังที่เอามาเลี้ยงก่อนหน้านี้นะครับ เขาจะปิดรูแล้วนะครับ รูจริงๆของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย รูจริงๆเขาจะปิดแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะสร้างรูล่างนะครับเพื่อนๆ เข้าออกข้างล่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆ เมื่อวานฝนตกนะครับ เมื่อวานฝนตก เดี๋ยวจะพามาดูต่อหลุมในรังผึ้งนะครับ นี่ก็คือต่อหลุมนะครับ ที่เราเอามาลงวันที่ 18 นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวแม่มาแล้วครับ นี่ก็คือต่อหลุมนะครับ ไปแล้วครับ ก็ยังมีสมาชิกหลายคนที่ยังสอบถามมาในการเลี้ยงต่อหลุมนะครับ อันนี้ผมยังไม่ทำคลิปหรือว่ายังไม่สอนหรือว่ายังไม่แนะนำนะครับ วิธีแบบนี้เราก็ต้องทดลองดูก่อนนะครับ ปีแรกนะครับที่เลี้ยงในรังผึ้งนะครับ ปกติเราจะเลี้ยงในโพรงดินนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราเลี้ยงในโพรงดินแล้วเราไม่ดูแลหรือว่าไม่นอนเฝ้าอะไรประมาณนี้ก็มักจะเจอคนมาลักตีนะครับเพื่อนๆ แบบนี้เจอบ่อยนะครับ ต่อหลุมหรือว่าต่อขี้หมูนะครับ จะโตช้านะครับเพื่อนๆ จะมาช้ากว่า ต่อหัวเสือนะครับ ต่อขี้หมูนะครับ เราต้องเก็บในช่วงท้ายๆ หรือว่าจับในช่วงท้ายๆนะครับ นี้อีกหนึ่งรังนะครับเพื่อนๆ นี่คือต่อหัวเสือนะครับ ตอนเอามาเท่าไข่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเท่าตะกร้อนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูอีกสองรังนะครับเพื่อนๆ ส่วนวิธีการเลี้ยงต่อหลุมนี้ผมยังไม่อธิบายนะครับ ต้องรอดูผลงานในปีนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันสำเร็จปีหน้าก็อาจจะมีคลิปสอนนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งรังนะครับ ต่อหัวเสือนะครับ เท่าหมวกกันน็อกแล้วนะครับรังนี้ รังนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับ ตอนนี้เท่าหมวกกันน็อกนะครับ นี้อีกหนึ่งรังนะครับ ต่อขี้หมูในรังผึ้งนะครับ ต่อหลุมนะครับ หรือว่าต่อขี้หมู เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ภาษาท้องถิ่น ต่อขี้หมูหรือว่าต่อหลุม ผมจะเลี้ยงไว้สองหลุมนะครับ แล้วก็ต่อหัวเสืออีกสามรังรวมเป็นห้านะครับ บริเวณนี้นะครับ ถามว่าเลี้ยงรวมกันไหม ได้ไหมนะครับ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ระยะการหากินของเขาประมาณสัก 3 ถึง 5 กิโลเมตรนะครับ ต่อหลุมนะครับ ถ้ารังโตเต็มที่ก็อาจจะอยู่ที่ 8 ถึง 10 กิโลก็มีนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ต่อหลุมนี้หากินไกลนะครับ ระยะการบินของต่อหัวเสือก็จะอยู่ที่ประมาณ <coughs> 1 ถึง 2-3 กิโลนะครับ 1 ถึง 3 กิโลไกลสุดนะครับ แต่ต่อหลุมนี้จะอยู่ที่ประมาณ 8 ถึง 9 กิโลก็มี ใหญ่สุดก็ 10 กิโลนะครับ ระยะการหากินนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ มาแล้วครับตัวแม่นะครับ วิธีการตามต่อหลุมนี้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ มันไม่เอาเหยื่อนะครับเพื่อนๆ มันจะชอบกินน้ำหวานหรือว่าผลไม้สุกนะครับ ถ้าหากว่าเราไปเจอในช่วงที่เขาหากินนะครับ มักจะตามไกลหน่อยนะครับเพื่อนๆ ไกลมากนะครับเพื่อนๆ ตามต่อหลุมถ้าเราจับทิศทางไม่ได้ก็อาจจะไปขาดหายในช่วงในการตามนะครับ ไม่เหมือนต่อหัวเสือนะครับ ต่อหัวเสือนี้จะคาบเหยื่อเอาเหยื่อเร็วนะครับ ต่อหลุมนี้จะเอาเหยื่อช้านะครับ ไม่ว่าเขาจะไปกินน้ำหวานตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ บางตัวนะครับ เกือบชั่วโมงยังไม่บินนะครับเพื่อนๆ เราต้องพยายามค้นหาสายเท่านั้นนะครับ บินแล้วครับ พอดีว่ารังนี้มันหยุดไปชั่วคราวนะครับ เนื่องจากว่าเราแขวนเอาไว้ไม่ดีนะครับ ลวดมันหลุดนะครับ รังมันหลุดลงมานะครับ เราจำเป็นต้องแก้ไขนะครับ เรามาแก้ไขให้ยังไม่เกิน 5 วัน ตอนนี้ก็ตัวแม่ค่อนข้างที่จะออกช้านิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเราน็อกนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ แต่ก็รอดนะครับเพื่อนๆ แต่ก็รอดนะครับ ต่อหลุมเราจะจับช่วงท้ายๆปีนะครับ ในเดือนพฤศจิกานะครับ ถึงจะโตเต็มที่นะครับ แล้วก็แผ่นรังจะใหญ่นะครับ โลกว่า 1 โลหรือว่า 1 โลกว่าๆก็พอแล้วครับ ไม่เน้นใหญ่นะครับ แต่เน้นสวยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ยังไงก็โอเคกว่าเราปล่อยเอาไว้ตามธรรมชาติ แล้วหลังๆมาเราไปหามีคนตีไปก่อนแบบนี้ก็ไม่โอเคนะครับ เวลาเราเจอเราก็ต้องเอามาเลี้ยงไว้นะครับ ประมาณสัก 1 โลก็พอแล้วครับ ไม่เน้นเยอะครับ เราไม่ขายแต่ว่าเรากินเองนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ